สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องซีรีส์ Netflix เรื่องหนึ่ง Midnight Diner Tokyo Stories ค่ะ หรือชื่อญี่ปุ่นคือชินยะชิตัง Tokyo Stories เราก็ไปดูรีวิวจากช่อง Pitching Room มา แล้วก็ตัวอย่างของ Netflix เองด้วยนะคะ คอนเซปต์มันน่าสนใจมาก ๆ เลย
ครับ เป็นร้านอาหารเล็กๆ ในโตเกียวใช่ไหมครับ ที่แบบเปิดเฉพาะตอนกลางคืน
ใช่ค่ะ เปิดตอนเที่ยงคืนถึง7โมงเช้าเลยคือแบบเป็นเวลาที่ไม่ปกติเนาะสำหรับร้านอาหารทั่วไป
อือหือแปลกดีครับ
แล้วที่พิเศษมาก ๆ เลยนะคะ คือ master เจ้าของร้านที่เป็นเชฟด้วยเนี่ย เขาบอกว่าถ้าลูกค้าสั่งอะไรมานะ ถ้าเขามีวัตถุดิบพอดีอะค่ะ เขาก็ทำให้หมดเลย
อ๋อ อันนี้คือจุดเด่นเลยนะ ทำให้เมนูมันไม่ตายตัว
ใช่ค่ะ มันเลยผูกกับเรื่องของลูกค้าได้ดีมากๆเลย แล้วบรรยากาศร้านเท่าที่เห็นเนี่ยคือดูอบอุ่นมาก สงบสงบเรียบง่าย
ครับ การถ่ายทำก็ดูนิ่ง ๆ เนาะ ไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมาก ให้เราค่อย ๆ ซึมซับ
เหมือนเป็นที่พักใจจริงๆอะค่ะ ที่ที่คนหลายๆ แบบหลาย ๆ เรื่องราว มาเจอกันตอนกลางคืน
ซึ่งรูปแบบซีรีส์ก็เสริมตรงนี้เลยครับ คือแต่ละตอนก็จะเน้นไปที่ลูกค้าคนหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่งไปเลย
ทำให้เราเหมือนได้เข้าไปดูชีวิตเขาแวบหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ ผ่านอาหารจานนั้น ผ่านการคุยกันในร้านเล็ก ๆ แห่งนั้น มันเหมือนเราเข้าไปนั่งสังเกตการณ์อยู่ด้วยเลย
แล้วเรื่องอาหารนี่ก็น่าสนใจมากค่ะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องอร่อยอย่างเดียว แต่เหมือนที่รีวิวเขาบอกเลยว่า อาหารมันสะท้อนตัวตนหรือแบบอารมณ์ของตัวละครได้เลย
อืมหืม
อย่างเช่นมีตอนหนึ่งพูดถึงเต้าหู้ที่เป็นของโปรดเด็ก หรือข้าวห่อไข่ของนักฟิสิกส์ที่ดูเครียดๆหน่อยอะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับ มันกลายเป็นว่าอาหารจานเดียวเนี่ย มันบอกอะไรได้เยอะกว่าแค่ความชอบเฉยๆนะครับ
มันบอกถึงตัวตน อดีต หรือสิ่งที่อยู่ในใจเขาได้เลย
ถูกต้องครับ ซีรีส์เขาเก่งมากที่ใช้อาหารเป็นเหมือนเครื่องมือเล่าเรื่องแบบเงียบๆนะครับ
มีตัวอย่างหนึ่งที่ชัดมาก คือตัวละครชื่อไคค่ะ เธอชอบสั่งหม้อไฟนาเบะ
อ๋อ นาเบะนี่ปกติกินหลายคนเนอะ
ใช่ค่ะ แต่นี่เธอกินคนเดียว มันเลยแบบเห็นชัดเลยว่า เออเขารู้สึกเหงา โหยหาการอยู่กับคนอื่น โดยที่ไม่ต้องมีบทพูดอะไรเยอะเลย
ครับ มันเป็นการแสดงความรู้สึกผ่านอาหารที่ทรงพลังมาก แล้วมันก็ยิ่งทำให้บทบาทของคนที่มองอยู่คือ master เนี่ยน่าสนใจขึ้นไปอีก
จริงค่ะ บทบาทของ master นี่คือแบบเขาไม่ได้เป็นตัวเอกที่เล่าเรื่องตัวเองเลยเนาะ
ครับ เขาเป็นเหมือนผู้สังเกตการณ์มากกว่า เงียบๆ คอยฟัง คอยทำอาหารให้ คล้ายๆ กับผู้ชมอย่างเราๆเนี่ยแหละครับ
แล้วความที่เขาดูลึกลับ ไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องตัวเองเท่าไหร่ มันก็เป็นเสน่ห์ไปอีกแบบนะคะ
ใช่ครับ เราแทบไม่รู้อดีตเขาเลยทำไมมาเปิดร้านตอนดึกอะไรแบบนี้
การที่เขาเว้นว่างตรงนี้ไว้ มันทำให้เราไปโฟกัสที่เรื่องของลูกค้าได้เต็มที่เลย
ซึ่งเรื่องของลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะวนๆอยู่กับเรื่องความสัมพันธ์นี่แหละครับ ความรัก มิตรภาพ การจากลา การกลับมาเจอกัน
เป็นแนว slice of life ที่แบบเรียบง่ายแต่อบอุ่นหัวใจเนาะ
ครับ เล่าเรื่องชีวิตธรรมดาธรรมดา แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่มันทัชใจคนดูได้ง่าย ๆ เลย
มันมีความรู้สึกเหมือนจริงมาก ๆ แต่ก็แอบมีอะไรเหนือจริงนิด ๆ ปนอยู่ด้วยไหมคะ หรือคิดไปเอง อาจจะเพราะบรรยากาศกลางคืนหรือเปล่า
ผมว่ามีส่วนครับ มันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวนะ คือปัญหาชีวิตจริง ๆ ที่ตัวละครเจอ กับบรรยากาศพิเศษตอนกลางคืน ที่มันเหมือนเปิดโอกาสให้เรื่องแปลกๆ หรือการเชื่อมต่อที่ไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นได้
อาเข้าใจเลยค่ะ
มันอาจจะสะท้อนความโหยหาความผูกพันของคนในเมืองใหญ่ก็ได้นะครับ ที่แบบบางทีก็รู้สึกเหงา ทั้งๆที่อยู่ท่ามกลางคนเยอะแยะ
อืม จริงด้วยค่ะ เสน่ห์หลักๆ ของเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นความเรียบง่ายในการเล่าเรื่องนี่แหละค่ะ ดูสบายๆ ไม่ต้องคิดเยอะ
ครับ เหมือนเราเข้าไปนั่งดูชีวิตคนอื่นไปเรื่อยๆ พร้อมกับมาสเตอร์
ใช่ค่ะ ซึมซับบรรยากาศอบอุ่นใจไปกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่เห็น
สรุปแล้ว Midnight Diner ก็คือซีรีส์ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น เข้าอกเข้าใจ ผ่านเรื่องราวชีวิตคนธรรมดาธรรมดาในร้านอาหารยามดึกนี่แหละครับ
โดยมีอาหารเป็นเหมือนสื่อกลาง แล้วก็มีการเฝ้ามองอย่างเงียบๆ ของมาสเตอร์เป็นส่วนสำคัญ
แต่กลับสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้คนได้เปิดใจ เชื่อมต่อกันได้เนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับคุณค่าของพื้นที่ที่ไม่ตัดสิน หรือการรับฟังอย่างจริง ๆ จังๆ บ้างไหม
อ๋อ น่าคิดนะคะ
ครับ โดยเฉพาะในสังคมเมืองใหญ่ที่วุ่นวายอย่างโตเกียว การมีพื้นที่แบบนี้มันสำคัญยังไงในการทำความเข้าใจความเป็นมนุษย์ ก็น่าจะเป็นประเด็นให้เก็บไปคิดต่อได้นะครับ หลังจากดูจบ
ขอบคุณมากครับที่รับชมและรับฟังมาจนจบ ถ้าชอบผลงานประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามผลงานต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ